ครับการสื่อสารการตลาดสมัยใหม่นะครับก็ต้องยอมรับว่าในยุคที่เทคโนโลยีมีความก้าวหน้าเปลี่ยนแปลงไปอย่างมากทุกวันนี้นะครับก็ทำให้การตลาดสำหรับธุรกิจนี้เปลี่ยนแปลงไปด้วยเช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย คนที่จะประสบความสำเร็จในเรื่องของการตลาดได้เนี่ยก็ต้องมีความรู้มีความเข้าใจในเรื่องของการพัฒนาเทคโนโลยีด้วยนะครับหลักสูตรของเราเนี่ยก็จะสอนให้ท่านผู้เรียนได้ทราบถึงการพัฒนาของเทคโนโลยีที่มีผลต่อการตลาดแล้วก็สามารถที่จะนำมาประยุกต์ใช้ในการทำธุรกิจได้ครับเราจะไม่สอนให้เป็นท่านรู้เท่านั้นนะแต่ว่าจะแนะนำให้ท่านสามารถที่จะใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพด้วยนะครับโดยจะมีอาจารย์หลายๆท่านมาร่วมให้คำแนะนำ นะฮะโดยเฉพาะวันนี้เราขอแนะนำนะฮะอาจารย์ชีพธรรมคำวิเศษครับ
ครับ สวัสดีครับ
อาจารย์คิดว่าการตลาดสมัยใหม่เนี่ยจะสามารถนำมาประยุกต์ใช้ได้ในเมืองไทยจริงๆมากน้อยแค่ไหน
ครับ ตอนนี้ Facebook มีคนใช้ประมาณเกือบห้าล้านคน
ในเมืองไทยนะฮะ
เมืองไทย
ทั่วโลกนี่ห้าร้อยกว่าล้านคน
อ่าเรามองข้ามไม่ได้ครับ Facebook คือปัจจุบันเนี่ย ถ้าจะทำการตลาดแบบ New Media เนี่ยมีสองทาง
ครับ
ทางที่หนึ่งก็โฆษณาบน Google
ใช่ครับ
ทางที่สองคือ Facebook ครับสองอันนี้ไม่สามารถหลีกหนีไปได้ แต่ถ้าจะเป็นการทำการตลาดแบบโฆษณาแบบ สื่อเก่าไปลงไทยรัฐในกรุงเทพธุรกิจเนี่ยนะครับ อันนั้นก็อาจจะต้องใช้เงินซะหน่อย ยากหน่อย
แบบนั้นจะคล้ายๆกับการเปิดร้านแล้วให้รอให้คนเดินเข้าร้านแต่ว่าถ้าเรามาโฆษณาใน
ครับ
Google
ครับ
หรือว่าใน Facebook หมายความว่าเราเอาโบรชัวร์ไปแจก
ครับ
ตามห้างใหญ่ๆที่มีคนเยอะเยอะๆด้วยนะ
ฮะ ก็ สิ่งพวกสิ่งพวกนี้คือมองข้ามไม่ได้ แล้วก็ไม่ไม่ใช่เรื่องยากจนเกินไป
ครับ
คือทุกคนต้องเรียนครับ ถ้าไม่เรียนก็จะไม่รู้
อืม
นะฮะ เพราะฉะนั้น แต่ว่าสำหรับผู้ที่อยากจะเรียนเนี่ย ก็ต้องเขาเรียกว่า ต้อง กระโดดเข้ามาคลุกหน่อย
ครับ
ในโลกของโซเชียลมีเดียเนี่ย คือโลกของทุกคนที่จะต้องเข้าไปอยู่ในสังคม
ครับ
ถ้าคุณไม่มีสังคม คุณก็จะไม่มีเพื่อน เมื่อคุณไม่มีเพื่อน คุณก็ทำธุรกิจไม่ได้
อืม
ใช่ไหมฮะ
ที่สำคัญในเรื่องของการตลาดสมัยใหม่เนี่ย จะรู้แต่ทฤษฎีอย่างเดียวไม่ได้
ครับ
ต้องเข้าใจแนวทางในการปฏิบัติด้วยนะครับเพราะว่า บ่อยครั้งเนี่ย คนที่เป็นเฒ่าแก่เจ้าของกิจการจะต้องลงมือทำเอง
เราต้องยืมมือคนอื่นช่วยด้วย
อ่า
อย่างเช่นเวลาเราใช้ Twitter เนี่ยนะ
ครับ
เราจะมีพวกซีเลบหรือว่าคนดังๆ
อืม
เราก็ขอให้เขาช่วยโฆษณา
ครับ
ธุรกิจของเราด้วย อย่างเช่นอย่างคุณพาทีเนี่ย มีคนตาม
คุณพาทีสารสินนกแอร์
ใช่ นกแอร์มีคนตามก็อยู่ประมาณหมื่นกว่าคนเนี่ย
ครับ
เราก็ ส่ง Twitter ไปที่คุณพาที และเวลาคุณพาทีส่งข้อความต่อเนี่ยก็จะเป็น หมื่นกว่าหมื่นกว่าคนก็ได้รับรู้ข้อมูลจากตรงนั้นด้วยนะครับ เพราะฉะนั้น มันต้องดูทุกทุกช่องทางที่ตรงไหนที่ทำการตลาดได้
ครับ
ก็ทำไปซะนะครับ
การตลาดสมัยใหม่เนี่ยนะครับนอกจากจะทำให้ ท่านเนี่ยสามารถที่จะเข้าถึง
ครับ
ผู้บริโภคโดยตรงแล้ว โดยที่ไม่ต้องผ่านสื่อกลางอื่นๆนะครับ
อืม
ก็จะช่วยประหยัดต้นทุนในการทำธุรกิจด้วย เพราะว่าจะไม่ต้องใช้เงินมากมาย
ใช่ที่สำคัญคือ
ในการทำการตลาดไม่ต้องไปซื้อสื่อโฆษณาเสียเงินเป็นหมื่นเป็นแสนนะครับ
ฮะ YouTube ก็มองข้ามไม่ได้วิดีโอ
อืม
YouTube เนี่ยเหมือนกันเรานั่งอยู่เนี่ยนะฮะถ่ายเสร็จคุณธีระผมเนี่ยเสร็จขึ้น
ครับ
YouTube เลย
ครับ
แล้วก็โปรโมทออกไปแล้ว
ไม่ต้องมารอยิงโฆษณาหลังรายการละครรายการข่าว
อ๋อไม่แล้วครับไม่ต้องไม่ต้องฮะแล้วมีตัววัดบอกเลย มีคนวิวดูกี่คน
ครับ
และแถม YouTube นี่สามารถแทรกโฆษณาลงไปด้วยนะฮะ
อืม
อ่าเราอยากจะ ใช้กระแสอะไรเป็นตัวจุดแล้วก็ จุดเข้าไปเลยใน YouTube
ครับ
นะครับแล้วยังโฆษณาไปตาม network ต่างๆได้อีก network นี่คือ
อืม
network ทางอินเทอร์เน็ตนะ
ครับ
ครับ
มีโฆษณาหลายๆชิ้นนะฮะ
ฮะ
อาจจะเป็นต้องยกตัวอย่างในต่างประเทศ
ครับ
มีคนเข้าไปดูเนี่ยเขาเขาลงโฆษณาเอาทำวิดีโอที่ตัวเอง
อืม
โฆษณาผ่าน YouTube
ครับ
แล้วก็ไม่ต้องเสียเงิน เพราะว่า YouTube ให้บริการฟรีนะฮะ
ฮะใช่
ความยาวของการทำโฆษณาอาจจะตั้งแต่ สามสิบ วิหนึ่งนาที หรืออาจจะ
ครับ
สามสี่ นาทีมากกว่านั้นก็ได้นะครับปรากฏว่าหลายชิ้นประสบความสำเร็จด้วยไอเดียของเจ้าของธุรกิจเองแล้วก็มีคนเข้าไปดูนับล้านคนสินค้าค้าขายได้
อืม ครับ ถูกต้อง
โดยที่ไม่ต้องเสียเงิน
ครับ ครับ
มากมายในการโฆษณา
คือแน่นอนครับว่าช่องทางการตลาดทางอินเทอร์เน็ตนี่
ครับ
มองข้ามไม่ได้ ครับผม
เดี๋ยวมีตัวอย่างให้ดูนะฮะแต่ว่า ต้องเอ่อเข้าไปดูนะฮะผ่านเครื่องมือสมัยใหม่เลย
คืออย่างนี้ แม้แต่มหาวิทยาลัยในต่างประเทศต้องทำ marketing ครับ
ฮะ
นะฮะขนาดอย่างเช่นมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดเนี่ยนะฮะ เขา เขาโฆษณาอย่างไงเขาโฆษณา ก็คือ คือให้คนเข้าไปเรียนฟรีๆเนี่ยอย่างเช่นเนี่ยฮะ
Harvard University เนี่ยแหละครับ
อ้าว
ให้เรียนฟรีไม่เสียเงินเลย
แน่นอนครับ คือให้ให้ให้เรียนบางส่วน
บางส่วน
Green, and innovation. And it's really looking at your leadership within a company, your
นี่ เป็น
เสียง
เสียงเป็นลักษณะคล้ายๆ
culture, your capabilities, your
iPod
ครับ
นะฮะ
product portfolio or services
เป็น audio แต่มีทั้งวิดีโอด้วยก็มี
ใช่นี่เราสามารถ
portfolio.
เรียนเองได้อย่างนี้เป็นต้น
And it's really starting from the beginning with your end-to-end business process.
แม้แต่แบรนด์ยักษ์ใหญ่มหาวิทยาลัยอันดับ หนึ่งของโลกเนี่ยบางปี
And as you holistically look at
ก็ยังต้องทำการตลาด
designing, developing, and delivering your solutions to your customers,
คือให้คนโหลด เข้าไปเรียนฟรีแล้วก็ทดสอบดูว่าสิ่งที่เขาวันข้างหน้าเนี่ยจะไปเรียนเนี่ย
users, and your users,
คุณเหมาะ ที่จะจ่าย
that you really keep
เงินเรียนหรือเปล่า
ครับ
clean and green in mind.
ถ้าไม่เหมาะก็ไม่ต้อง
So everything you do
เรียนแต่ถ้าเหมาะก็ เรียนแล้วก็
should be done with your mind on the fact that you're being a steward of the environment.
เลือกดูได้ครับ ไม่ได้มีมหาวิทยาลัยแห่งเดียวนะ ยังมีมหาวิทยาลัยชั้น นำของโลกหลายๆแห่งอยู่ที่นี่
So how can a company or organization create a sustainable innovation capability?
นี่ครับ
นี่เราดาวน์โหลดสดๆเลยใช่ไหม
It really starts with having a
ครับ
ใช่ฮะแล้ว ยิ่งยิ่ง
very clear, articulated strategy.
ทุกท่านที่กำลังจะเรียนกับ โซเชียล
And once you define that strategy, making sure
Social Business
อ่า
นะฮะ
then that you have the right
ก็เป็นคนใช่
เอ็ม บีเอ
model, talent, and people focused on it.
ก็เป็นคนที่ต้อง ร่ำเรียนให้ตัวเองเพราะฉะนั้น
It often does, though, when you look at
เครื่องมือเหล่านี้ ท่านก็ต้องศึกษาไว้เรียนด้วย
managing
เครื่องมือเหล่านี้จะเป็นเครื่องมือที่
partnership on the outside. So how can you leverage an open innovation model to
ต่อไปจะเป็น ช่องทางของท่านในการเข้า ถึงลูกค้านะครับไม่ว่า
ครับ
bring in capability that you
จะเป็นโทรศัพท์มือถือ
ฮะ
currently don't have
ไม่ว่าจะเป็น i
to actually
iPhone
ครับ
หรือ iPad
deliver on what
หรืออื่นๆนะครับที่จะตามมา
consumers and customers are looking for from a clean and green perspective?
Samsung ก็มี Galaxy Tab นะครับมี Android นะฮะ
เอาเป็นว่า
So It all back to the
ลูกค้าใช้อะไรก็ตามไปโฆษณาที่นั่น
When you define the problem, define it in terms of clean and green and what they're
ครับคือไม่ใช่แค่ วิทยุ
ครับ
ทีวี หนังสือพิมพ์เท่านั้น
looking for. As you create ideas, again, go back and think about what ideas can deliver on
สิ่งที่คนทุกคนถืออยู่เนี่ย จะเป็นสื่อในการที่จะโฆษณา สินค้าของท่าน ได้ครับเพียงแต่ว่า
อ่า
clean and green.
ท่านต้องรู้เทคนิควิธีการที่จะ
So it's blending all these ideas together
ทำการตลาดผ่านมันเท่านั้นเอง
จะไปโฆษณาอยู่ใน
to design sustainable platforms from a
iPhone iPad นี่ยัง ทำได้เลยครับ
ครับ
holistic
ง่ายมากจริงๆง่ายมากจริง
Are there companies out there right now who've
แค่เส้นผม บังภูเขา
คุณทิพย์ธรรมจะมา แนะนำ
taken green innovation to the next step?
ในคอร์สด้วย นะฮะ
Absolutely. I'll
ด้วยความยินดีครับ
uh, highlight a couple that I'm very
ครับ
โอเค
intrigued by and have been looking at.